ค่ะ มันคือความงดงามของชีวิต SkinBeauty ขวดนี้หมวยบอกเลยเป็นอะไรที่หมวยรู้สึกว่าประทับใจมาก วันนี้นะคะหมวยเอามาส่งต่อให้ลูกค้าทุกคนที่เห็นเซรั่มขวดนี้แล้วอยากจะมีผิวที่มีสุขภาพดีเหมือนหมวยนะคะ ในวันนี้หมวยบอกเลยนะคะ ผู้หญิงหลักสามที่ทำงานหนักนะคะ มีเวลานอนแค่วันละ4 ชั่วโมงนะคะแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรไลฟ์สดทั้งวันไหนจะไลฟ์สดทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะในวันนี้หมวยเอา Serum SKIN Beauty ขวดนี้ มาให้แม่ๆทุกคนได้ทดลองใช้ วันนี้หมวยจัดโปรโมชั่นให้นะคะ อยากมีผิวสุขภาพดี โดยไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอ โดยไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะ ลงทุนในราคาหลักร้อยกับใบหน้าของตัวเอง ไม่ต้องไปจ่ายหลักพันหลักหมื่นนะแม่นะ ตัวนี้พี่หมวยบอกเลยนะคะ สารสกัดที่ได้มาคับหมื่นแน่นมาก แล้วถ้าเอาไปลองใช้ขวดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เห็นผลแน่นอนพี่หมวยบอกเลยนะคะ กระชับรูขุมขน ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นแบบมีออร่านะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้คือทำให้ใบหน้าของเราดูเกลี้ยงเก่าเข้าไปนะคะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานะคะเหมือนหมวยเนี่ยไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย เวลาจะสระผมยังไม่มีเลย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเยอะแยะสำหรับใครที่มีทรัพยากรในมือนะคะ ค่อนข้างน้อย หรือมีทรัพยากรทางด้านการเงินค่อนข้างเล็กๆน้อยๆในราคาหลักร้อยที่มันจับต้องได้ เอาไปทดลอง ตัวนี้มีเลขที่จดแจ้งอย่างถูกต้องและที่สำคัญพี่หมวยบอกเลยว่าเครื่องสำอางตัวนี้ได้รับมาตรฐานสากลระดับโลก มันไม่ได้ขายแค่ในไทย ใครอยากจะได้ SkinBeauty ขวดนี้นะคะ 50 ml ราคา 390 บาท จัดส่งฟรีให้ จัดโปรท้าลองนะคะ ในตอนนี้จากราคาเดิมขวดละ 800-900 บาทเลย แต่ว่าเราจัดโปรโมชั่น 390 บาทเท่านั้น ส่งฟรีโอนเงินเก็บปลายทาง 40 บาท ถ้าสนใจแคปรูปทักข้อความเพจได้เลย เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนทักข้อความเพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ